สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ อัปเดตความคืบหน้าครับผมรถที่ทางลูกค้าจองไว้นะครับ ให้ทางเราเก็บงานให้นิดหน่อยนะครับคันนี้เป็น 7810 เครื่องยนต์6สูบครับ110แรงม้าครับ เป็นรถที่ทางร้านเรา นะฮะได้ เก็บสภาพให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าบอกไว้นะครับก็คือใส่หลังคาไฟเบอร์ นะครับใส่กระบอกช่วยยกและเก็บสีตัวให้เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ครับผม นี่นะครับสำหรับคันนี้ เตรียมจะส่งลูกค้า เสี่ยสุบรรณนะครับ ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับผม จังหวัดนครราชสีมาครับอำเภอแก้งสนามนางครับ เอาไปทำไร่อ้อยครับคันนี้อุปกรณ์ติดรถได้ตามภาพนี้เลยครับด้านหน้า หางเจ็ดนะครับแบบนี้ นะครับผม ต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ความไว้วางใจนะเชื่อมั่น สินค้าจากทางร้านเรานะครับ นำคันนี้ไปใช้งานครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ไม่ผิดหวังนะฮะ นะครับ สภาพสมบูรณ์แบบนี้ครับ สภาพแบบนี้นะฮะจบไปในราคา 600,000 ต้นๆนะครับ พร้อมใช้แน่นอนเอกสารทะเบียนพร้อมโอน นะครับ นี่ฮะกระบอกช่วยยกติดตั้งเรียบร้อยเดี๋ยวช่างของเราขยับตัวให้ดูหน่อยนะครับผมเพื่อความคล่องตัว คันนี้ได้ใบดัน8ฟุตครับใบดันใหญ่เลย คันนี้เป็นเกียร์กลาง8x2นะครับ ใช้งานง่ายแข็งแรงทนทานครับ นี่นะครับ สวยๆพร้อมใช้แบบนี้ครับ นะฮะ เตรียมจัดส่งนะครับ อำเภอแก้งสนามนางครับผม จังหวัดนครราชสีมานะฮะ เสี่ยสุบรรณนะครับทำไร่อ้อยนะครับผม สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับรถไถฟอร์ดเช็คสภาพ หรือตามสภาพจากทางร้านเรานะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะฮะที่เบอร์โทรศัพท์ 081 007 6640 นะครับ ทางร้านเรานะฮะมีรถไถฟอร์ดหลายรุ่น นะครับไว้บริการท่านลูกค้านะครับผม เดี๋ยวพาชมอีกหนึ่งคันนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัว AT นะครับระหว่างรอช่างไฟนะฮะ ทำไฟแล้วก็เอาไป ทดสอบลองดูหน่อยนะฮะทดสอบลองวิ่งดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ นะครับผม ดูระบบเฟืองต่างๆของ ระบบเกียร์นะฮะพอเกียร์เช็คใหม่นะครับ แล้วก็ ค่อนท้าย นะฮะ คันนี้ก็เหมือนกับทุกๆคันนะครับ ถ้าเราเช็คสภาพจากฐานแล้วเรานี่ จะเปลี่ยนแพ็ควาล์วใหม่ นี่ครับแบบนี้เลย แล้วก็ปั๊มเขาใหม่นะครับ เดี๋ยวลองให้ช่างเราทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวให้ช่างของเราลองไปวิ่งหลังถนนดูนะครับ ทดสอบ
มันต้องเอา
มาแล้วครับผม